สวัสดีค่ะทุกๆพลังงานนะคะ พรจากจักรวาลนะคะถึงทุกพลังงานตอนนี้นะคะ อาจารย์ขอนิดนึงนะ <laughs> อยากจะให้กำลังใจอยากจะ empower กับทุกคนเนาะว่า บางเหตุการณ์บางเรื่องราว หรือบางคนก็แล้วแต่นะที่ เกิดเหตุการณ์ที่แบบมีคนไม่สนใจเราเคยสนใจเราแล้วอยู่ๆไม่สนใจเรา เคยรู้สึกดีกับเราแล้วอยู่ๆไม่รู้สึกดีกับเรา เราอย่าเผลอด้อยค่าตัวเองนะคะ เพราะถ้าเรามั่นใจ ในสิ่งที่เราทำนะในสิ่งที่เราเป็นในการเป็นของเราคิดดีพูดดีทำดีนะคะมีเจตนาดีแล้วนะคะ ฉะนั้น เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ ปุบปับฉับพลันหรือแบบไม่คาดคิดว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น อย่าหลงด้อยค่าตัวเองนะบางทีเราอาจจะแบบ หรือเราไม่ดีวะเขาก็เลยไม่สนใจเราหรือเพราะเราแบบนั้นเพราะเราแบบนี้เพราะเกิดอะไรนู่นนี่นั่นคือเรากลับมาด้อยค่าตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ฉะนั้นจงรู้ไว้ว่า ทุกคนมีเหตุผลของทุกคนทุกคนมีเส้นทางทุกคนมีเรื่องราวของแต่ละคน ปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรานะคะอย่าเผลอด้อยค่าตัวเองนะจงรู้คุณค่าตัวเองแล้วให้คุณค่าตัวเองนะคะ เชื่อว่าทุกคนอะรู้ตัวเองอยู่ว่าทำอะไรคิดอะไรและเป็นยังไงนะคะเมื่อเราเชื่อมั่นในศักยภาพในคุณค่าของตัวเราเองแล้วน่ะอย่าไขว้เขว อย่าทำให้พลังงาน จิตใจ ของเราตกต่ำเพราะคำพูดของใครเพราะ การ กระทำของใครนะคะอันนี้ขอส่งพลังให้ทุกคนนะเพราะว่าเคยผ่านเรื่องราวอย่างนี้มาแล้วก็ ตอนนี้เหมือนเกิดเรื่องราวอย่างนี้กับ หลายๆท่านนะที่มาขอคำปรึกษาซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยค่ะ ปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรานะคะฉะนั้นจงอย่าไขว้เขวนะคะอย่าอนุญาตให้พลังงานใดมาทำให้จิตใจเราดาวนะคะ จงเชื่อมั่นในตัวเองเนาะ เป็นพลังใจให้กับทุกคนนะเป็นพลังใจให้กับทุกๆพลังงานเลยนะคะทุกคนมีเส้นทางของทุกคนเสมอจ้ะ เคารพการเป็นส่วนตัวของทุกคนแล้วก็เคารพการเป็นของทุกคนเหมือนกันหมดนะคะแล้วก็จงเคารพตัวเองด้วย นะคะจงเคารพตัวเองด้วยนะคะ โอมนะศิวยะโอมนะศิวยะโอมนะศิวยะพรจากจักรวาลถึงคุณตอนนี้นะคะโดยผ่านเสียงนำองค์พ่อศิวะนะคะ โดยผ่านไพ่เด็กนี้นะคะโอมนะศิวยะโอมนะศิวยะโอมนะศิวยะ ใครที่กำลังเหมือน ยัง move on จากอดีตไม่ได้นะคะยัง move on จากอดีตไม่ได้ move on จากความผิดหวังเรื่องใดก็แล้วแต่นะคะเรื่องความไม่สมหวังใดๆก็แล้วแต่ move on เถอะค่ะ เพราะว่ามีโอกาสดีๆข้างหน้ารอเราอยู่นะคะมีเรื่องราวดีๆโอกาสดีๆข้างหน้ารอเราอยู่จง move on จากสิ่งที่คุณผิดหวังเสียใจ move on ค่ะนะคะเพราะมี โอกาสดีๆ รอเราอยู่บางคนอาจจะรู้สึกเสียใจผิดหวังกับเรื่อง งาน เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ move on นะคะเพราะว่ามีโอกาสดีๆรอคุณอยู่ นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลของคุณมีโอกาสดีๆรอคุณอยู่นะคะรอคุณอยู่นะคะฉะนั้นคุณ move on ได้เลยค่ะถ้าคุณเจอคลิปนี้คลิปนี้เป็นของคุณนะคะมา เห็นไหม จักรวาลมีโอกาสดีๆให้คุณนะรอคุณอยู่เนี่ยจักรวาลของคุณน่ะฉะนั้น move on แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ อะไรที่เสียไปอะไรที่ ออกไปจากชีวิตเราอะไร คือไม่ใช่จึงต้องออกไปจากชีวิตเพราะเราจะได้ สิ่งที่ดีกว่าเดิมเสมอนะคะจำคำนี้นะคะ อะไรที่เราเสียไปแปลว่าเราจะได้สิ่งที่ดีกว่าเดิมเสมอไม่ว่าคนเหตุการณ์หรืออะไรก็แล้วแต่เราจะได้ สิ่งที่ดีกว่าเสมอนะคะ จักรวาลเขาเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ เตรียมไว้ให้แล้วค่ะโอ้โหคุณต้อง move on นะคุณจะได้เขาเรียกว่ายื่นรับโอกาสนะคะบางทีโอกาสมาแล้วแต่คุณยังไม่ยื่นรับหรือคุณยังอยู่ในการพิจารณาโอกาสต่างๆนั้นอยู่เลยยังไม่ยื่นมือออกไปรับยื่นออกมือออกไปรับจ้านะคะ กดตองหนึ่งเข้ามาเลยค่ะตองหนึ่งนี่ก็คือคุณมาถูกทางแล้วนะคะคุณ move on คุณมาถูกคลิปแล้ว <laughs> คุณมาดูถูกคลิปแล้วนะคะคุณ move on จากอดีตนะคะอดีตที่คุณผิดหวังเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่จมอยู่กับอดีตอดีตผ่านไปแล้วค่ะ อนาคตยังมาไม่ถึงจงอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันนี้มีโอกาสอะไรที่ ส่งผ่านเข้ามาหาคุณแล้วคุณมีรู้สึกว่าอยากจะ ดูอยากจะเห็นอยากจะศึกษาข้อมูลนั้นๆหรืออยากจะลองรับ เลยค่ะ หรือความสัมพันธ์ต่างๆเราก็แค่ดูให้ดีถ้าเป็นความสัมพันธ์ออนไลน์นะเช็คให้ดีนะคะไม่มีใครหลอกเราได้หรือไม่มีใครทำอะไรเราได้นะถ้าเรารอบคอบนะจ๊ะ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 โอกาสมาแล้วจ้ะยื่นรับเอามือไปรับโอกาสที่มาแล้วนะจ๊ะแล้วรวดเร็วด้วยจ้า พรจากจักรวาลถึงคุณคือโอกาสดีๆจะเข้ามาหาคุณนะคะ ขอให้คุณ move on จากอดีตนะคะโอกาสดีๆมาแล้วค่ะนะคะ ผ่านมาแล้วกำลังจะผ่านมาอีกนะคะฉะนั้น พรจากจักรวาลถึงคุณคือ โอกาสทางการงานนะคะ ทางความสัมพันธ์นะคะ โอกาสทางการงานทางความสัมพันธ์นะคะ โอกาสที่คุณจะได้พบคนดีๆ คนดีคนใหม่ที่จะเข้ามานะคะ ที่เข้ามาแล้วมาเอื้อ เขาเรียกว่าอะไร เอื้อเฟื้อคุณเข้ามาแล้วมาเขาเรียกว่าอะไรมีน้ำใจอบอ้อมอารีต่อคุณ support คุณโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ แล้วมารวดเร็วด้วยนะ โอกาสเนี้ย นะคะ ขี่ม้าขาวมาเลยมารวดเร็วด้วยนะคะ ฉะนั้น พิจารณาโอกาสนะคะ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการพิจารณาแล้วไม่กล้า ยังไม่ move on ก็เลยยังไม่กล้ารับโอกาสนะคะ ใช่หรือใช่นะคะ ก็สามารถเม้มบอกได้นะว่าตอนนี้เจอสถานการณ์ไหนอยู่นะคะ เขาบอกว่าตอนนี้คุณอาจจะเจอโอกาสแล้ว แต่ยังไม่ตัดสินใจ เพราะยัง move on ไม่ได้นะคะ move on ค่ะ แล้วรับโอกาสดีๆ ที่จักรวาลส่งมาพรจักรวาลคือโอกาสทางการ งาน นะคะ ความสำเร็จทางการงานนะคะ จักรวาลของคุณส่งมาบอกนะ แค่ move on นะ คุณจะได้รับโอกาสทางการงานทางความสัมพันธ์ดีๆ ใหม่ๆ ที่ดีมากนะคะ ดีมากนะคะ ดีมากเลยค่ะ เป็นโอกาสที่ดีมากนะคะ ยินดีกับทุกคนขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่เจอคลิปนี้นะคะ move on จากอดีตนะคะ แล้วก็พิจารณาโอกาสยื่นรับมันนะคะ เป็นโอกาสที่ดีทั้งเรื่องงานและความสัมพันธ์นะคะ ที่จะนำพามา ว้าว ความมั่นคง หรือบางคนอาจจะได้บ้านใหม่ บางคนอาจจะได้เริ่มต้นครอบครัวใหม่ มีความมั่นคง มีความสุขในครอบครัวชีวิตใหม่เริ่มต้นแล้วนะ move on นะคะ ทุกๆพลังงานเลยนะคะ move on นะคะ แล้วพิจารณาโอกาสที่กำลังเข้ามานะคะ ทั้งเรื่องการงานและความสัมพันธ์นะคะ ที่จะต่อยอดทำให้คุณมีชีวิตที่สุขสบายมั่นคงด้วยนะ บางคนอาจจะได้ที่อยู่ที่อาศัยใหม่ คนอาจจะได้บ้านใหม่นะคะ อะไรแบบนี้นะคะ ยินดีกับโอกาสที่ พรจักรวาลของคุณก็คือโอกาสนะคะ โอกาสทั้งเรื่องการงานนะคะ และความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ สุดแสนจะดี สุดแสนจะมั่นคง สุดแสนจะ perfect นะคะ บ๊ายบายค่ะ